นอกจากนี้นะครับทางนางเอมอ่อนอุ่นค่ำครับผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนครพนมได้มีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมดำเนินการตรวจสอบการจำหน่ายสินค้าและการบริการของผู้ประกอบธุรกิจในพื้นที่อำเภอเมืองนครพนมซึ่งอาจมีผู้ประกอบธุรกิจบางรายครับฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาสินค้าและการบริการหรือปฏิบัติบ่เป็นไปตามกฎหมาย
ค่ะ
โดยตรวจสอบนะครับสถานประกอบการประเภทโรงแรมและรีสอร์ทจำนวนทั้งเบิด สิบสาม แห่งนะครับอย่างเช่นโรงแรมสยามแกนโรงแรมชิคตี้ไนท์รีสอร์ทนะครับโรงแรมนคราชเอสเคปบ้านริมโขงโรงแรมปาวานและก็โรงแรมยูโฮมโฮเทล นอกจากนี้นะครับโดยมีประเด็นการตรวจสอบก็คือการปฏิบัติติดตามกฎหมายด้วยฉลากนะครับการแสดงราคาสินค้าและค่าบริการความสะอาดการให้บริการความปลอดภัยอาทิระบบดับเพลิงและก็อุปกรณ์ฉุกเฉินตลอดจนการโฆษณาและก็โปรโมชั่นในช่วงของเทศกาลรวมถึงกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคสามารถนะครับสร้างมาตรฐานด้านราคาและก็คุณภาพสินค้าและการบริการที่เป็นธรรมตลอดจนสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและการนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานประเพณีไหลเรือไฟในงานกาชาดจังหวัดนครพนมให้ได้รับความปลอดภัยและความพึงพอใจสูงสุดครับ
ค่ะ